สวัสดีครับน้องๆ วันนี้อยู่ที่วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือเรียกว่า CAMT ครับ
ถ้าน้องๆชอบทั้งความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีต้องห้ามพลาดเลย เพราะที่นี่คือสายตรงสำหรับครีเอทีฟและ tech เลย
พี่มิกกี้จากดิจิทัลเกมปี สี่ ครับผม
พี่น้ำค่ะ ปีหนึ่งสาขา เอ็ม เอ็ม ไอ ที วันนี้เราจะพาน้องๆไปทัวร์ CAMT กันค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้อยู่ที่ Virtual Studio นะครับผม เรามีจอที่ขนาดใหญ่มากๆ แต่ไม่ใช่จอนี้นะ จอนู้น
โอ้โห พี่มิกกี้ จอนี้ใหญ่มาก ขนาดเท่าไหร่กันคะเนี่ย
ขนาด เก้า เมตรครับน้อง และตรงนี้นะครับ คือจอ แอล อี ดี Wall นะครับ ที่ใช้รองรับการถ่ายภาพยนตร์อุตสาหกรรม Virtual จริง ๆ เลยนะครับ
ฟังแล้วอยากเรียนกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ไปดูกันต่อ
มิติใหม่แห่งการสร้างสรรค์จากไฟล์ดิจิทัลสู่ผลงานจริงไม่กี่ชั่วโมง ทางคณะมีโครงการ Home Toy ให้นักศึกษาสร้าง art toy เป็นของตัวเอง บอกเลยเจ๋งมาก
และนี่นะคะก็คือห้อง co-working space เป็นพื้นที่ให้กับนักศึกษาได้มานั่งอ่านหนังสือ นั่งเล่น หรือจะชวนเพื่อนๆมาทำงานกลุ่มก็ได้นะ สำหรับห้องเรียน slope ของเรานะคะ ได้มีการปรับปรุงให้เป็นพื้นที่ห้องเรียนแรงดันบวก จากที่เรารู้กันนะคะว่าเชียงใหม่เราเนี่ยได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ซึ่งทางคณะของเรานะครับก็ได้เห็นความสำคัญของพื้นที่การเรียนรู้ และสุขอนามัยของเราคณาจารย์ และนักศึกษานะครับ ก็เลยจะสร้างห้องนี้มานะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าปลอดภัยไร้ฝุ่นแน่นอนครับ และนี่คือตึกอาคารเรียนใหม่ของ CAMT ที่เพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่นาน
ด้านในถูกออกแบบให้ทันสมัยและตอบโจทย์การเรียนรู้ตามคอนเซปต์ Learning Playground พร้อมทั้งแลบให้นักศึกษาได้ทดลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และลงมือปฏิบัติธรรมจริง และนี่นะคะก็คือห้องเลคเชอร์ที่ถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดห้องได้ตามกิจกรรมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มย่อย pitch งาน หรือว่าจัดเวิร์กช็อปห้องนี้นะครับ จัดได้หมดครับ ส่วนห้องนี้นะครับคือห้องปฏิบัติการนะครับ เป็นห้องที่เราเนี่ยอัพสเปคคอมใหม่ตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมจริงนะครับไปไปดูกันเลย
และไม่ว่าจะเป็นงานแอนิเมชัน เกม Development หรือ Multimedia ก็ทำงานได้ลื่นไหล สุดยอด
แป๊บแป๊บพี่ช่วยอยู่แป๊บแป๊บ
และสถานที่สุดท้ายก็ปังไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะที่ CAMT เรามี mini theater
ที่ใช้จัดแสดงผลงานของอาจารย์ นักศึกษาและระบบเนี่ยจำลองจากโรงหนังจริง ๆ ด้วยครับ
หุยให้ feel เหมือนในโรงหนังจริงๆเลยค่ะ
แอบกระซิบนะครับว่า CAMT เนี่ยไม่ได้มีแค่ห้องเรียนอย่างเดียว เรายังติด CMU Food Center มีของกินจุกๆตลอดทั้งวันแน่ครับผม
แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวหิวเลย มชเอฟเฟกไม่เกินจริง
และนี่คือการพาทัวร์รอบๆแคมป์นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจการออกแบบความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเทคโนโลยีที่นี่คือคำตอบครับ
ที่วิทยาลัยศิลปะ สื่อและเทคโนโลยี เราเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นหัวใจของการพัฒนาและนวัตกรรม แล้วมาเจอกันที่แคมป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
แล้วมาเจอกันที่แคมป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่